บรรยากาศสวนสาธารณะประเทศอเมริกาช่วงประมาณ 10 โมงนะครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดครับ ถ่ายชมวิวธรรมชาติครับ ให้เบิ่งครับ ย่างเลาะรับลมเบิ่งน้ำ โอ้ ลมเย็นสบายดีเลย คือสนามกอล์ฟประเทศไทย นกคือหลายแท้อยู่ในน้ำ เตาย่างปิกนิกฝรั่งยามวันหยุด อยู่ในสวนนี่เขาตั้งไว้ให้เลยครับ โต๊ะนั่ง ทางย่างลงมาครับนี่เป็นโต๊ะนั่ง คนมานั่งยามวันหยุด ส่วนมากคนหลายวันอาทิตย์ครับ แต่มื้อนี้เป็นวันศุกร์นะครับ อยู่ไกลๆ นก นี่ทางคนแล่นออกกำลังกาย หลังจากเราย่างมาเรื่อยๆ ครับ มาแต่เทิงๆ พู้นล่ะ มาถึงริมน้ำ โอ้ นี่ทางรถไฟเก่าเด้ รถไฟบ่แล่นแล้วครับ หญ้าขึ้นละ แต่ก่อนมันเป็นทางรถไฟ แล่นผ่านอั่นแม่น้ำเด้ครับ ริมน้ำ ทะเล ทะเลก้อนหิน อยู่ไกลๆ พู้นนะครับ มันเป็นสะพาน สะพานที่เขาไปถ่ายหนังนะ แดงๆ นะ สะพานอิหยังเกาะ โกลเด้นเกตบ่ พู้นนะครับ เห็นอยู่ไกลๆ เห็นแต่ปลาย เบิ่งฝั่งนี่ครับ เป็นทางรถไฟเก่า แล้วก็ริมแม่น้ำมีก้อนหิน ไป เราลงไปเบิ่งอีกจักหน่อย ย่างมา นี่เด้อครับ งามบ่ครับผม ริมน้ำทะเลประเทศอเมริกา เราเห็นไกลๆ สะพาน สะพานอิหยังบ่รู้จักชื่อ จำบ่ได้ แต่ว่าผ่านไปอยู่ นี่แหละครับน้ำ วันหยุดวันหยังกะสิมีคนมาตกปลานะครับ ผู้ใดมักลงเรือลงหยังกะมีเรือลงไป แต่ว่าต้องมีเงินซื้อเรือนะครับ ปกตินี่มันเป็นช่วงประมาณ 10 โมง ถ้าเป็นค่ำๆ นี่คนหลายครับเนี่ย คนแล่นออกกำลังกาย ย่างออกกำลังกาย โอ้ แต่มีปลาหลาย เอา เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ เนี่ย มุมนี้ แต่มีปลาหลายเนาะ เครื่องเล่นเด็กน้อยฝรั่ง เครื่องเล่นเด็กน้อยฝรั่งครับเนี่ย ตั้งอยู่สวนสาธารณะ ยามมื้อแลงหรือว่าวันหยุดพ่อแม่พามาเล่นจั่งซี้นะครับ นี่เด้ สไลเดอร์ สังเกตเบิ่งขี้กะปอม บ่เห็น คือบ่มีขี้กะปอมอะ ต่างประเทศ ต้นไม้ต่างประเทศ หรือมันสิมีอยู่ ผู้ใดรู้พี่น้อง โต๊ะนั่งปิกนิก เตาย่างดีเนาะ เฮ็ดติดแบบนี้ ติดไว้ในสวนสาธารณะแบบนี้เลย นี่ผู้ใดสิมาย่างก็มาย่างได้ ขยะ หม่องคนจอดรถแล้วก็ย่างอ้อมไป อ้อมไปไกลๆ จนสุดพู้นล่ะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆ ยาวไปสวนออกกำลังกาย คลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ กะนี่แหละครับ บรรยากาศริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำ โอ้ยเนาะ <laughs> ถ่ายภาพมาให้เบิ่งครับ ประเทศอเมริกา เอาไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้นะครับผม เก็บบรรยากาศวิวมาฝากครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ